สวัสดีครับพี่เบื่อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอยู่กับเช็คนะครับที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์วันนี้นะครับพี่จุมพลของผมมารับรถนะครับพี่มาซะเย็นเลยนะพี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม โอ้โหรถติดมากเลยครับ
รถติดใช่ไหมครับพี่โอ้โหแต่ก็ยังมาอยู่นะพี่นะ
ครับ
<laughs> มาช้าแต่มาครับผมโอเค
ไม่ได้แล้ว
วันนี้พี่จุมพลมารับรถนะครับพี่เป็นไงครับพี่บริการของทางร้านโตออโต้คาร์ตั้งแต่วันแรกที่พี่จุมพลมาดูรถวันแรกจนวันนี้มารับรถนะครับพี่
ประทับใจมากครับ
เรื่องไฟแนนซ์เป็นไงใช้เวลานานไหมพี่
ไม่นานเลยครับ
ครับพี่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ขับรถ Grab
ขับ Grab เหรอครับพี่โอ้โหขับ
ครับผม
Grab ก็ออก FORTUNER แบบนี้ได้นะครับลูกค้าใช้เงินดาวน์ก็พอสมควรนะพี่เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
warranty มีให้รถเป็นไงครับพี่คุณภาพสวยไหมพี่จากตอนนี้ดูมา
สวยเลยครับ
ก็
ถูกใจมากเลย
เอาไปต่อยอดนะพี่เนาะธุรกิจ up level ขึ้นไปอีกโอ้โหก็น่าเป็นที่น่ายินดีมากพี่แล้วจากที่พี่จุมพลมาที่ร้านโตโต้คาร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่นะพี่นะ
ได้ครับ ใช่ ครับผม ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองนะครับพี่ก็
ใช่เพราะมาเซ็นสัญญาวันแรกและครั้งนี้ก็มา
วันแรกแล้วก็มาวันนี้
รับรถวันนี้เลย
รับรถเลยพี่ รู้จักทางร้านโตออโต้คาร์จากช่องทางไหนครับพี่
เพื่อนแนะนำมาครับ
เพื่อนแนะนำมาก็คือว่าเพื่อนพี่บอยออกรถไปแล้วก็เอาไปใช้งานแล้วพี่บอยเห็นก็เลยลองถามเขาแล้วก็แนะนำมาที่ร้านโตออโต้คาร์
ใช่ ใช่ถามเขาเขาก็แนะนำมาที่นี่ใช่ครับ
ช้าผม แล้วเช่นเดียวกันถ้าเป็นตัวของพี่จุมพลเองเวลาแบบเอารถออกไปแล้วยังมีแนะนำคนเข้ามาไหมครับพี่
แนะนำครับเดี๋ยวแนะนำเพื่อนมาแนะนำมาแล้วแล้วครับ
แนะนำมาแล้วล่าสุดแนะนำมาแล้ววันนี้จะมาเลยครับพี่ ก็โอเคครับพี่ ก็เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อยว่าเซลเช็คและทางร้านโตโต้คาร์เนี่ยบริการประทับใจพี่จุมพลไหมครั้งนี้ ถ้าประทับใจเดี๋ยวผมนับ 1 2 3พี่จุมพลกดไลค์ให้เซลเช็คและทางร้านโตออโต้คาร์หน่อยนะพี่นะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลเช็คและโตออโต้คาร์นะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่จุมพลหรือเปล่านะครับพี่ผมนับนะครับ 1 2 3 ครับ
เซลเช็คออโต้คาร์ โตออโต้คาร์สุดยอด
สุดยอดครับพี่ครับสุดท้ายนี้ผมเป็นตัวแทนของทางร้านโตโต้คาร์ขอขอบพระคุณพี่จุมพลมากเลยนะครับพี่ที่เลือกโตโต้คาร์บริการพี่จุมพลนะครับหลังจากนี้มีอะไรเราติดต่อเราคุยกันบริการหลังการขายยังเหมือนเดิมนะพี่จุมพลนะ
ครับผม ได้ครับได้ครับ
และที่สำคัญนะครับพี่ขอให้พี่จุมพลเอารถคันนี้ออกไป ขอให้ได้งานเยอะๆทุกวันวิ่งทุกวันนะพี่
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เฮงๆรวยๆครับพี่ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับ